พูดแล้วเนี่ยมันฟังไม่ได้ แต่ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ โลงศพเขาไม่ได้ใส่ คนแก่นะครับ แต่โลงศพเขาไว้ใส่คนตายครับ
ไกลไปแล้วล่ะครับ
แล้วคนตายนะครับบางทีอายุน้อยก็ตายได้
เสรีครับ ผมว่าไกลไปแล้วครับ ครับกลับมาเถอะครับอย่าเพิ่งตายกลับมา ครับเอาเรื่อง ในสาระของรัฐธรรมนูญครับส่วนประเด็นอะไรที่พาดพิงไปผมอนุญาตนะครับผมก็ฟังตลอดและก็บังเอิญว่าเราอนุญาตให้มีการพูดโดยไม่ไปห้าม เพราะนั้นก็พาดพิงไปถึงหลายองค์กรโดยเฉพาะองค์กรภายนอกเนี่ยไม่มีโอกาสชี้แจงเพราะนั้นคุณเสรีมาอธิบายในส่วนหนึ่งที่อยู่ในประเด็นเนี่ยก็อนุญาตครับเชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับผมผมก็เชื่อท่านประธานนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากให้ท่านที่ประท้วงเนี่ย นะครับได้เข้าใจแล้วก็พูดบ่อยอะเรื่องคนแก่มั่งอายุมากมั่ง
คุณคุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์ประท้วงครับขอเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมขอวิงวอนท่านประธานนะครับ ให้เตือนผู้อภิปรายนะสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมว่าท่านกำลังทำผิดข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าเนี่ยและหลายครั้งแล้วนะครับ และเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าลงศพเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วผมขอแก้นะฮะ
ครับ
ว่าโลงศพเนี่ย มันเอาไว้ใส่คนปากอย่างท่านเนี่ยแหละครับ
วิโรจน์ครับ ถอนนะครับถอนนะครับ ถอนนะครับ
ท่านประธานครับพอดีคุณวิโรจน์เนี่ยปากเหมือนผมอะครับ
ครับ คุณวิโรจน์ วิโรจน์เป็นเป็นผู้ใหญ่ฮะมีวุฒิภาวะแล้วครับเชิญเชิญ
ครับ
ถอนได้ครับครับ ผมห้ามนะครับเรื่องลงศพผมบอกแล้วว่ามันไกลไป ให้กลับมาครับผมก็
ถ้าท่านประธาน
ห้ามแล้วครับ
รับรองว่าทางผู้อภิปรายจะยุติผมก็ขอถอนครับ
แต่ว่า ครับแต่ว่าคุณวิโรจน์ไปบอกเขาว่าถอนนะครับครับ เสรีฮะอย่าซ้ำเลยครับอย่าซ้ำแล้วก็อย่าออกไปนอกประเด็นอะไรที่เขาพาดพิงเนี่ยผมยินอนุญาตครับเพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
ก็
เชิญนะครับครับ
ท่านประธานครับเมื่อกี้เขาเนี่ยพาดพิงนะครับแล้วผมก็ใช้สิทธิ์พาดพิง นะครับว่าเนี่ยอายุเยอะอายุมาก แก่แล้ว นะครับแล้วก็ยังมาพูดอีกว่า ปากผมอย่างนั้นอย่างนี้อีก นะครับผมว่าปากคุณวิโรจน์ระวังให้ดีครับมันจะหนักกว่าผมนะฮะ
พอแล้วครับพอครับ ครับเขาถอนแล้วครับเขาถอนแล้วครับ
ฮะเพื่อจบผมก็ถอนนะท่านประธาน
ท่านประธานครับขออนุญาตครับขอประท้วง
ครับเชิญต่อฮะครับ
ผู้อภิปรายครับ ท่านประธานครับเพื่อความเป็นธรรมเมื่อกี้ ขออนุญาตผมรังสิมันต์ โรมสมาสมาชิกรัฐสภานะฮะ
ครับ
เมื่อตะกี้ท่านประธานขอให้ท่านวิโรจน์ถอน
ครับ
เพื่อความเป็นธรรมครับท่านประธาน
ครับ
ให้ท่านผู้อภิปรายได้ถอนเมื่อกี้มันจะได้จบๆแล้วเราจะได้เดินหน้า ด้วยดีต่อไปครับท่านประธานครับ
พอดี คุณรังสิมันต์ครับพอดี คุณเสรีไม่ได้เอ่ยคุณวิโรจน์
เอ่ยครับท่านประธานเอ่ยถึงแน่นอน
ไม่ฮะหมายถึงตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่ก็พูดเรื่อง คนอายุน้อยตายอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยคุณวิโรจน์
เอ่ยครับท่านประธานครับเอ่ยครับ
แต่ว่าตอนหลังมาเอ่ยตอนหลังก็ตอนหลังก็ถอนตอนหลังนะครับตอนแรกเนี่ยที่ผมไม่ได้ถอนเพราะว่าเขาพูดถึงว่าคนอายุน้อยก็ตายได้
ท่านประธานครับเมื่อกี้เอ่ยครับ ผมผมผมไม่ได้ติดใจตอนแรกครับท่านประธาน
ถอนนี่คือท่านประธานครับถอนนี่คือถอนคำพูดหรือถอนงอกตัวเองฮะ
กรณีเอ่ยชื่อเนี่ยต้องถอนนะครับคุณเสรีถ้าเอ่ยชื่อก็ถอนนะครับ
ครับท่านประธาน
ถอนนะครับเสรีฮะที่ไปเอ่ยชื่อเขา
เมื่อกี้ผมผมถอนไปแล้วครับเขายังบอกถอนงอกอีกครับ ผมว่าสภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ
เอ่อคุณเสรีฮะ
ครับ
มันวัดความเป็นวุฒิภาวะของแต่ละคน บางทีเราไป เราก็คุมตามข้อบังคับนะครับ แต่วุฒิภาวะคนเนี่ยบางทีมันก็คุมยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนมีวุฒิภาวะเราก็รู้อะไรคือความเหมาะสม ครับเชิญต่อฮะ
ขอบพระคุณนะท่านประธานครับแต่ผมกราบเรียนท่านประธานนิดเดียวนะครับผมไม่ได้ไปตอบโต้เรื่องนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ถ้าไม่พูดเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาคลิปเนี่ยครับ ไปออกตลอด นะครับแล้วก็ตัดไอ้ตอนเนี่ยนะครับที่เขาด่าคนอื่นว่าคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นเป็นคลิปไปส่งใน YouTube ไปอะไรนี่คือพฤติกรรมครับ นะครับแต่ผมจะไม่ไม่ตอบโต้ต่อแล้วนะครับผมจะเข้าเรื่องนะครับ
อย่าอย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่อครับ ฮะอย่าไประบุชื่อ
ครับขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานครับเมื่อกี้ก็มาถึงส่วนที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ไม่ควรมีอีกแล้วควรเป็นสภาเดี่ยว นะครับเพราะปัจจุบันเราเป็นสภาคู่ แต่ท่านที่เสนอเนี่ยนะครับทราบไหมครับ ไอ้ที่เราพูดถึงสภาคู่สภาเดี่ยวเนี่ย บางประเทศเขาไม่ใช่มีสภาคู่สภาเดี่ยวเท่านั้นนะครับท่านประธาน บางประเทศสามสภาก็มี บางประเทศสี่สภาก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านอย่าเอายกตัวอย่างที่ว่าสภาประเทศไหนเนี่ยเขาสภามีสภาเดี่ยวแล้วประเทศเราก็ต้องสภาเดี่ยวด้วย แสดงให้เห็นถึงอะไรครับท่านประธาน การที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนจะมีสภาคู่สภาเดี่ยวเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ของคนเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
ผมขออนุญาตนิดเดียวครับเสรีครับ
ครับ
ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับคือเรียน ประเดี๋ยวยังมีท่านสุทินคลังแสง จะเป็นผู้อภิปรายท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีประเด็นอะไรที่ ท่านสุทินไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้ สองก็คือจบท่านเสรีเนี่ย ผู้เสนอขออนุญาตชี้แจงก่อน แล้วสรุปทีหลังนะครับสรุปต่อเมื่อการอภิปรายยุติแล้ว แต่ว่าเรียนว่าเวลาของผู้เสนอเนี่ยคงหมด แต่ว่าด้วย ฝ่ายรัฐบาลแบ่งเวลาให้ครับเพราะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาที่เกินไปนั้นได้ก็เรียนเรียนให้ทราบครับเชิญท่านเสรีต่อแล้วก็เรียนว่า พยายามที่อย่าไปซ้ำในประเด็นที่เราพูดมาแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นใดที่มีการกล่าวหาแล้วก็ไม่ซ้ำก็อนุญาตให้ชี้แจงได้ครับพยายามอย่าไปใช้คำหยาบหรือตอบโต้รุนแรงครับ
ครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ แล้วก็ให้สมาชิกช่วยฟังด้วยนะครับอย่าประท้วงเลยนะครับ เสียเวลาครับ ท่านประธานครับเมื่อกี้ผมกราบเรียนว่าการจะเป็นสภาคู่หรือสภาเดี่ยวเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับสภาพการของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยนะครับ จึงต้องดูตามสภาวะ ปัญหาความต้องการ ที่เกิดขึ้นของคนในประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราคือคนส่วนใหญ่คนส่วนมากแม้กระทั่งในรัฐสภาเอง เราก็ในระบอบประชาธิปไตยคือคนส่วนใหญ่ตัดสินใจก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น สภาจะออกรูปแบบไหนก็อยู่ที่กติกา สภามีกี่ เอ่อมีกี่สภาสภาคู่สภาเดี่ยวก็อยู่ที่รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนแล้วพี่น้องประชาชนลงมติเห็นชอบ ว่าให้เป็นสภาคู่มันก็คือสภาคู่ หรือว่าจะออกกฎหมายเนี่ยนะครับ ให้มีรายละเอียดอย่างไร มันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเสียงส่วนน้อยเนี่ยนะครับและยังไม่ยอมรับกติกามันก็จะเกิดความวุ่นวายแบบนี้นะครับ ใช้กฎหมายแล้วต้องมานั่งเสนอแก้กันตลอดแต่มันก็ไม่ผ่านเพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ ประเด็นเรื่องสภาคู่สภาเดี่ยว ผมไม่อยากจะพูดเยอะ ไปมากกว่านี้ เดี๋ยวจะกลับกลายมากล่าวหาว่าเพราะ ไม่อยากจะ เพราะว่าอยากจะเป็นสวต่อไป อยากจะมีหน้าที่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ก็ต้องทำความเข้าใจว่า พวกเราไม่เคยคิดแบบนั้นเลย เราพร้อมจะออกตลอด ครบวาระเราก็ออก แต่ที่เราอยู่ตอนนี้เราสำนึกตระหนักในหน้าที่ ว่ารัฐธรรมนูญบอกให้เราอยู่ห้าปีก็ห้าปี รัฐธรรมนูญบอกว่าให้มีหน้าที่ภารกิจอย่างนี้เรารู้ตั้งแต่แรกว่าภารกิจเป็นอย่างนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ๆท่านเสนอบอกว่า ให้พ้น ให้พ้นจากความเป็นสวไปให้เหลือสภาเดียว ก็รัฐธรรมนูญประชาชนทั้งประเทศเขาบอกว่าให้อยู่ห้าปีแล้วให้ให้มีสองสภา มันก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับท่าน ก็จะมาหากล่าวหาเราก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์เป็นหน้าที่ที่เราจะตัดสินใจ นะครับ เรื่องของศาล หรือองค์กรอิสระก็ดี มันก็ เป็นส่วนที่สมาชิกหลายท่านอภิปรายแล้วผมจะไม่พูดซ้ำ ให้เห็นได้ว่า ถ้าหากว่าท่านเสนอ ให้มี กรรมการเข้าไปตรวจสอบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ในกรรมการกรรมาธิการทั้งหลายที่ท่านเสนอว่า จะตั้งเป็นกรรมการผู้ตรวจต่างๆเนี่ยนะครับ มีสสสิบคนอย่างเงี้ยนะครับแต่ละแต่ละองค์กรผู้ตรวจที่จะเข้าไปตรวจสอบ ก็ต้องบอกเลยว่าข้อเสนอเหล่านี้ของท่านนั้น มันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เขาห้ามสสสวนี่ครับ เข้าไปดำรงตำแหน่ง ในในเรื่องเหล่านี้ แค่ข้อเสนอของท่านก็ไปขัดรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับแล้วมันจะเดินต่อได้ยังไงแล้วเราจะไปรับร่างของท่านได้อย่างไร นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่ ท่านเสนอว่า ในร่างรัฐธรรมนูญของท่านเนี่ยเสนอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น ผมต้องกราบเรียนครับท่านประธานครับ ว่าสิ่งที่เราบอกว่าป้องกันไม่ให้รัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร สาเหตุสภาพปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นมาก่อนเก่าเนี่ยนะครับ มันก็ต้องจำเป็นต้องพูดนิดนึง ว่าอยู่ๆไม่ใช่คนลาก รถถังลากปืนออกมา ถ้าหากว่าไม่ต้องให้เกิดการรัฐประหาร หรือป้องกันรัฐประหารไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่ดี เราต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชัน เราต้องไม่สร้างความรุนแรง แล้วก็ไม่จาบจ้วงไม่ล่วงละเมิด สถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องอย่าไปสร้างสถานการณ์เหล่านี้ให้คนในชาติมันแตกแยก อย่าให้คนในชาติเนี่ยมาต่อสู้ห้ามหันกันเอง ฆ่าฟันกันตายเอง ผมเชื่อว่าไม่มีใครไปปฏิวัติรัฐประหารหรอกครับ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่มันรุนแรงหรือผิดปกติเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ ข้อกล่าวอ้างทั้งหลายย่อมต้องมันเป็นเหตุเป็นผลของมัน เราอย่าไปทำเรื่องเหล่านี้ ไม่ต้องไปเขียนแล้วครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับห้ามทำอะไรห้ามรัฐประหาร คนมันถ้ารัฐประหารเกิดขึ้นนะครับเขียนในรัฐธรรมนูญมันก็ฉีกรัฐธรรมนูญขอโทษครับใช้คำว่ามันอีก ถ้าเขียนในรัฐธรรมนูญก็ฉีกรัฐธรรมนูญ เขียนในกฎหมายอาญาก็ไปฉีกกฎหมายอาญา นั่นไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ การแก้ปัญหาต้องให้บ้านเมืองอยู่ในร่องในรอยครับ ไม่สร้างความแตกแยกไม่สร้างความบั่นทอน ไม่ไปปลุกปั่น นะครับไม่ไปล้างสมองเด็กเยาวชน ให้ออกมาต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่ผิดกฎหมาย มันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นในบ้านเมือง ทุกคนก็มีชีวิตอย่างมีความสุขมีความผาสุก ส่วนการที่จะ ยุยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติปฏิรูปประเทศนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเราก็ไม่มีนะครับ แต่หลายประเทศเขาก็มี เขาก็มีทิศทาง วิธีการ จะให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองโดยกำหนดยุทธศาสตร์ ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นเขาก็เสนอให้มีปฏิรูปประเทศ ถ้าหากว่าไม่มียุทธศาสตร์เนี่ยนะครับทิศทางประเทศไม่มีเปลี่ยนรัฐบาลทีหนึ่งนโยบายเปลี่ยนทิ้ง เปลี่ยนรัฐมนตรีทิ้งเปลี่ยนนโยบายในกระทรวงนั้นทิ้ง มันก็เป็นปัญหาครับแล้วเราก็พูดตลอด ว่าสิ่งเหล่านี้มันปรับปรุงแก้ไขได้ครับแต่ท่านก็เสนอบอกให้ยกเลิก นะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ โดยสรุป ที่ผมจะกราบเรียนว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านเสนอมานี้ เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่มีปัญหา ในเนื้อหา ของตัวร่างรัฐธรรมนูญเอง ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านสภา ไม่ใช่ความผิดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ความผิดของสมาชิกวุฒิสภา แต่ขอให้ท่านรับรู้ไว้ว่าถ้ามันไม่ผ่านสภานี้เพราะเนื้อหาในรัฐธรรมนูญที่ท่านมีเจตนาจะไม่ให้มันผ่านเองนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับท่านประธาน เนื้อหาที่ท่านเสนอมานั้น หลายท่านพูดมาแล้ว ว่าเป็นเรื่องการแทรกแซงศาลทั้งหลาย แทรกแซงองค์กรอิสระ ลดกระบวนการลดขั้นตอนการตรวจสอบ ในระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้น ร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอมานั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นร่างที่ท่านใช้โอกาสมา หาพื้นที่ในสภา บนพื้นฐานความรู้สึกที่ท่านมีความโกรธ มีความเครียดแค้นมีความเกลียดต้องการ ที่จะแสดงออก เพื่อให้เป็นไปตามที่ท่านต้องการและเรียกมวลชน ให้มาสนับสนุนท่านนี่คือสิ่งที่ท่านต้องการครับเราเข้าใจ เราเห็นเนื้อหาแล้วยังไงมันไม่ผ่าน ผมไปถามเจ้าหน้า สื่อมวลชนมาถามผมท่านประธาน ร่างรัฐธรรมนูญนี้จะผ่านไหม ผมถามกลับไปที่สื่อมวลชน ว่าน้องอ่านร่างรัฐธรรมนูญหรือยังว่ามันจะผ่านไหม สื่อมวลชนหลายคนยังตอบผมเองเลยว่ามันรุนแรงไม่ผ่าน ผมไม่ได้คิดเองพูดเองไม่ได้มโนภาพ นี่คือถ้อยคำที่มันอยู่ในเนื้อหาสาระในร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอมา เพราะนั้นต้องกราบเรียนว่าสิ่งที่หากรัฐธรรมนูญจะตกแล้วไม่ผ่านไม่ใช่คนอื่นเลย เป็นสิ่งที่ท่านเขียนมาทั้งสิ้น แล้วอย่ามาโทษกันนะครับ เพราะท่านสร้างมันขึ้นมาทั้งนั้น สุดท้ายครับท่านประธาน อย่างที่กราบเรียนครับ ว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีปัญหา ผมไม่ได้หวังว่าให้ท่านไปแก้เลย เพราะว่าท่านแก้มามันก็มีปูมหลังของท่าน ที่ท่านเสนอมา มันก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องการ ถ้าหากว่าดูตามนี้นะครับท่านประธานครับหลักการและเหตุผลนะครับหน้าสุดท้ายครับ หน้าสุดท้ายบรรทัดที่สามก่อนสุดก่อนจะจบเนี่ยนะครับบรรทัดสุดท้าย ท่านก็ไปวนเวียนกับการแก้ไข หมวดสอง พระมหากษัตริย์ อันนี้ก็คือร่างของท่านเองครับ วนไปวนมาท่านก็ไปแตะสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ตลอด แล้วจะให้เราไว้วางใจได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนะครับ พวกเราไม่ได้อคติ พวกเราไม่มีความรู้สึกว่าจะไม่ชอบท่าน แล้วก็ไม่มีความรู้สึกใดๆ ที่จะเกรงกลัว ว่าถ้าผ่านไปแล้วสวต้องพ้นหน้าที่ไม่เคยคิดไม่เคยมี จึงเห็นได้ว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่ผ่านเพราะเนื้อหา ของร่างรัฐธรรมนูญของท่านเอง ที่เสนอเข้ามา และมีเจตนาตั้งแต่แรกว่าจะไม่ให้มันผ่านไป และจะเอาผลพวงการไม่ผ่านนี้ ไปต่อยอด เพื่อจะเรียกร้องสร้างมวลชน นอกสภา ขอความกรุณาท่านกรุณาเถอะครับ เห็นแก่เด็กๆเยาวชนเหล่านี้อย่าไปใช้เขาเป็นเครื่องมือเลยครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านเสรีครับ